สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ในวันนี้เราจะพาตัวเองย้อนเวลากลับไปเมื่อกว่า สองพันห้าร้อย ปีที่แล้ว ณ ใต้ต้นมหาโพธิ์ที่คยา เพื่อร่วมเป็นสักขีพยานในค่ำคืนที่สำคัญที่สุดคืนหนึ่งของประวัติศาสตร์มนุษยชาติ คืนที่ชายผู้หนึ่ง นามว่าสิทธัตถะ จะก้าวข้ามขีดจำกัดของความเป็นมนุษย์ และกลายเป็นพระพุทธเจ้าผู้ตื่นรู้ แต่เรื่องราวการตรัสรู้ที่เราคุ้นเคยกันนั้น มีมากกว่าแค่การค้นพบความจริงของชีวิต มันคือเรื่องราวที่เต็มไปด้วยปริศนา เหตุการณ์ลึกลับ และการเผชิญหน้ากับอำนาจแห่งความมืดมิด คำถามคือ เหตุการณ์เหล่านี้เป็นเพียงนิทานปรัมปรา หรือเป็นสัญลักษณ์ที่ซ่อนความจริงอันลึกซึ้งไว้ หรือแท้จริงแล้วมันคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงอย่างน่าอัศจรรย์ ในวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปสำรวจความจริงในทุกแง่มุมของเรื่องราวการตรัสรู้นี้ เราจะมองผ่านเลนส์ของทั้งศาสนา ปรัชญา และจิตวิทยา เพื่อไขปริศนาแห่งคืนมหัศจรรย์นั้นอย่างลึกซึ้งที่สุด
ช่วงที่หนึ่ง การเตรียมตัวสู่จุดสูงสุด ก่อนที่เราจะไปถึงคืนอันศักดิ์สิทธิ์ใต้ต้นมหาโพธิ์เราต้องย้อนกลับไปทำความเข้าใจถึงการเดินทางอันแสนยาวนานของพระมหาบุรุษผู้หนึ่งนามว่าสิทธัตถะเสกร ชายผู้นี้ได้ละทิ้งความสุขสบายทางโลก ทิ้งปราสาทราชวัง ทิ้งตำแหน่งกษัตริย์ และทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างที่มนุษย์ปรารถนา เพื่อออกเดินทางสู่การแสวงหาความจริง ตลอด หก ปีที่ผ่านมา ท่านได้เผชิญหน้ากับความยากลำบากที่คนธรรมดาไม่อาจทนทานได้ ท่านเริ่มต้นจากการศึกษาปรัชญาจากอาจารย์ผู้มีชื่อเสียง แต่พบว่านั่นยังไม่ใช่คำตอบที่แท้จริง จากนั้นท่านได้หันไปสู่เส้นทางของอัตตกิลมถานุโยค คือการบำเพ็ญตบะด้วยการทรมานร่างกายอย่างสุดขีด อดอาหารจนร่างกายซูบผอม เหลือเพียงหนังหุ้มกระดูก ด้วยความเชื่อว่าเมื่อร่างกายอ่อนแอลง จิตใจจะแข็งแกร่งขึ้น แต่สุดท้ายท่านก็ตระหนักว่าหนทางนี้ไม่ใช่หนทางแห่งการหลุดพ้นอย่างที่ท่านตั้งใจ มันเพียงแค่ทำลายร่างกายให้เจ็บปวดโดยไม่ได้ทำให้จิตหลุดพ้นจากทุกอย่างแท้จริง เมื่อท่านตระหนักถึงความผิดพลาดนี้ ท่านจึงตัดสินใจเดินกลับสู่มัชฌิมาปฏิปทาหรือทางสายกลาง ท่านรับข้าวมธุปายาตซึ่งปรุงอย่างดีจากนางสุชาดา การกระทำนี้ไม่ใช่แค่การรับอาหารธรรมดา หากแต่เป็นการประกาศชัยชนะครั้งแรก เป็นการประกาศชัยชนะเหนือความเชื่อผิดๆที่เคยยึดถือ การกลับมามีกำลังวังชาอีกครั้งของท่าน จึงเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ เป็นการกู้คืนพลังกายและพลังใจ เพื่อเตรียมพร้อมสู่การทำสมาธิขั้นสูงสุด เมื่อร่างกายกลับมาแข็งแรง จิตใจของท่านก็สงบและผ่องใส ท่านเดินทางมายังริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา และได้พบกับต้นไม้ใหญ่อันร่มรื่น นั่นคือ ต้นอสัตถพฤกษ์หรือที่เรารู้จักกันในนามต้นมหาโพธิ์ ท่านได้เลือกสถานที่แห่งนี้เป็นที่ประทับ เป็นที่ที่จะใช้พลังทั้งหมดที่สั่งสมมาเพื่อค้นหาคำตอบสุดท้ายของชีวิต ในค่ำคืนนั้น พระมหาบุรุษได้ประทับนั่งลงและตั้งจิตอธิษฐานอย่างแน่วแน่ ทรงเปล่งวาจาว่า แม้เลือดและเนื้อในกายของเราจะเขียดแห้งไป เหลือแต่หนังเอ็นกระดูกก็ตาม หากยังไม่บรรลุสัมมาสัมโพธิญาณแล้วไซเราจะไม่ลุกขึ้นจากที่นี้ไปเป็นอันขาด นี่คือการอธิษฐานที่แสดงถึงพลังแห่งความมุ่งมั่น และสัจจะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เป็นการรวมพลังกาย พลังใจ และพลังสติที่สั่งสมมาตลอดระยะเวลา หก ปี เป็นความพร้อมที่สมบูรณ์แบบที่ทำให้ค่ำคืนนั้นกลายเป็นจุดเปลี่ยนแห่งประวัติศาสตร์อย่างแท้จริง เราจะเห็นได้ว่าการตรัสรู้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ หากแต่เป็นการเตรียมการอย่างพิถีพิถัน เป็นการเดินผ่านความผิดพลาด การเรียนรู้ และการสร้างพลังภายในขึ้นมาอย่างเต็มที่ ก่อนที่จะไปถึงจุดสูงสุด การเผชิญหน้ากับมารที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้ จึงไม่ใช่การเผชิญหน้าของคนธรรมดา หากแต่เป็นการเผชิญหน้าของจิตใจที่พร้อมจะหลุดพ้นจากทุกสิ่งแล้วอย่างแท้จริง
ช่วงที่สอง มารผจญ การเผชิญหน้ากับปีศาจในใจ เมื่อพระมหาบุรุษตั้งจิตอธิษฐานอย่างแน่วแน่ นั่นคือสัญญาณที่สั่นสะเทือนไปทั่วทั้งจักรวาล ทางภพภูมิของมนุษย์ เทวดา และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ภพภูมิของมาร ซึ่งตามคัมภีร์ได้ระบุไว้ว่า คือพญาวัสวัตตีมาร ผู้เป็นใหญ่ในชั้นปรนิมิมตวัสวัตตี สวรรค์ชั้นสูงสุดแห่งกามภพ เหตุไฉนมารจึงต้องขัดขวางการตรัสรู้ การที่มนุษย์คนหนึ่งจะหลุดพ้นจากวัฏสงสารนั้น ไม่เพียงแต่จะทำให้พญามารสูญเสียอำนาจเหนือจิตใจของสรรพสัตว์ แต่ยังเป็นการท้าทายรากฐานแห่งการดำรงอยู่ของโลกที่เต็มไปด้วยกิเลสตัณหา โลกที่มารเป็นผู้ปกครองอยู่ การตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าจึงเปรียบเสมือนแสงสว่างที่กำลังจะทำลายความมืดมิดที่มารสร้างขึ้นมาตลอดกาล พญามารไม่รอช้าจะเตรียมกองทัพที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดมาเพื่อขัดขวางการบรรลุธรรม มีการพรรณนาถึงกองทัพมารนี้อย่างละเอียดในคัมภีร์ ทั้งทหารมารที่มีใบหน้าอัปลักษณ์ รูปร่างประหลาด ถืออาวุธนานาชนิด แต่ในทางปรัชญาแล้ว กองทัพมารนี้คือ สัญลักษณ์ของกิเลสตัณหาที่ถาโถมเข้าสู่จิตใจ กองทัพมารคือ ความโกรธ ความเกลียดชัง ความโลภ ความหลง ที่พร้อมจะกัดกินจิตใจของผู้ที่กำลังจะทำความดีให้สำเร็จ การเผชิญหน้าครั้งแรกเริ่มต้นขึ้นด้วยการโจมตีจากภายนอก พญามารส่งกองทัพเข้ามารุมล้อม ตั้งใจจะบีบบังคับให้พระมหาบุรุษลุกขึ้นจากอาสนะ แต่ไม่ว่าจะใช้อาวุธร้ายแรงใด ทั้งหอก ดาบ ธนู เมื่อพุ่งเข้าสู่พระองค์ สิ่งเหล่านั้นกลับกลายเป็นดอกไม้ นี่คือการแสดงให้เห็นว่า จิตใจที่บริสุทธิ์และเปี่ยมด้วยเมตตาธรรมนั้น สามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งชั่วร้ายให้กลายเป็นสิ่งที่ดีงามได้ พลังเมตตาที่แผ่ออกมาจากพระองค์ ได้ทำลายพลังแห่งการทำลายล้างของมารลงอย่างสิ้นเชิง เมื่อการโจมตีทางกายไม่เป็นผล มารก็หันมาใช้กลยุทธ์ที่แนบเนียนกว่า นั่นคือการโจมตีจากภายในด้วยการส่งธิดามารผู้เลอโฉมสามนางมา ชื่อว่าตัณหา อรดี และราคา ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความอยาก ความไม่ยินดี และความยินดีในรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส ทั้งหมดนี้คือความปรารถนาที่ฝังลึกอยู่ในจิตใจของมนุษย์ เป็นกับดักที่ทรงอานุภาพที่สุด แต่พระมหาบุรุษก็ไม่ได้หวั่นไหว ท่านมองเห็นความไม่จีรังของความงามเหล่านั้น ในสายตาของท่านธิดามารกลายเป็นหญิงชราที่น่าเวทนา นั่นคือการเห็นแจ้งถึงไตรลักษณ์ การเห็นแจ้งถึงความไม่เที่ยงแท้ของทุกสรรพสิ่ง เมื่อมารใช้กลยุทธ์ใดไม่สำเร็จ พญามารจึงถามพระองค์ว่า บัลลังก์ที่ประทับนี้เป็นของท่านได้อย่างไร คำถามนี้เป็นการโจมตีทางจิตใจครั้งสุดท้าย เป็นการปลูกฝังความสงสัยและความไม่มั่นใจในสิ่งที่กำลังทำ แต่พระมหาบุรุษไม่ตอบด้วยวาจา กลับทรงเหยียบพระหัตถ์ลงไปแตะพื้นดิน พร้อมเปล่งวาจาว่าเรามีพระแม่ธรณีเป็นพยาน ในพุทธปรัชญา การกระทำนี้ไม่ใช่แค่การขอพยานจากเทพเจ้า หากแต่เป็นการประกาศว่าคุณความดีหรือบารมีที่ท่านได้สั่งสมมาตลอดหลายร้อยชาติ เปรียบเสมือนน้ำที่ไหลมารวมกันเป็นมหาสมุทร คุณความดีนี้เป็นสิ่งที่มั่นคงหนักแน่นดุจแผ่นดิน ซึ่งสามารถเป็นพยานและปกป้องท่านจากกิเลสทั้งปวง ทันทีนั้นเอง พระแม่ธรณีก็ผุดขึ้นมา บีบมวยผมจนเกิดน้ำท่วมใหญ่ พัดพากองทัพมารไปจนหมดสิ้น ดังนั้นการมารผจญจึงไม่ใช่แค่การต่อสู้กับปีศาจภายนอก หากแต่เป็นการต่อสู้ภายในจิตใจ การเอาชนะกิเลสที่ผุดขึ้นมาทุกรูปแบบ เป็นบทพิสูจน์ถึงความมุ่งมั่น และพลังแห่งความดีงามที่สั่งสมมาอย่างยาวนาน เมื่อการต่อสู้กับตนเองสิ้นสุดลง ประตูสู่การตรัสรู้ก็เปิดออกอย่างแท้จริง ช่วงที่สามจิตเข้าฌาน ประตูสู่ความจริงอันสูงสุด เมื่อพระมหาบุรุษเอาชนะมารได้แล้ว จิตใจของพระองค์ก็เข้าสู่ความสงบสูงสุด พลังงานทั้งหมดที่เคยใช้ในการต่อสู้กับกิเลสภายใน ถูกเปลี่ยนเป็นพลังแห่งสมาธิอันลึกซึ้ง ณ จุดนี้ จิตของพระองค์ได้เข้าสู่การเดินทางที่ละเอียดอ่อนและลึกซึ้งยิ่งกว่าการต่อสู้ใดๆ เป็นการเดินทางเพื่อสำรวจความจริงของจักรวาลและชีวิต การเดินทางนี้เริ่มต้นด้วยการเข้าฌานหรือสมาธิขั้นสูง ซึ่งเป็นภาวะที่จิตสงบแนบแน่นอยู่ในอารมณ์เดียว พระองค์ได้เข้าสู่ปฐมฌาน ซึ่งเป็นสมาธิที่มีองค์ประกอบคือวิตก คือการตรึก วิจารคือการตรอง ปีติ คือความอิ่มเอม และสุข คือความสุข เป็นสมาธิที่ยังคงมีกระบวนการคิดอยู่บ้าง จากนั้นจึงก้าวสู่ทุติยฌาน ซึ่งละวิตกวิจารแล้ว เหลือแต่ปีติและสุขในจิตที่ตั้งมั่น จากนั้นจึงเข้าสู่ตติยฌาน ซึ่งละปีติแล้ว เหลือแต่ความสุขและความรู้สึกเป็นกลาง และสุดท้ายเข้าสู่จตุตถฌาน ซึ่งละสุขทุกข์ทั้งหมดแล้ว เหลือเพียงอุเบกขา และความตั้งมั่นแห่งจิตที่บริสุทธิ์ การเข้าฌานแต่ละขั้น เปรียบเสมือนการทำความสะอาดจิตให้บริสุทธิ์ยิ่งขึ้นเรื่อยๆ เมื่อจิตบริสุทธิ์และสงบนิ่งถึงขีดสุด ก็พร้อมที่จะรับรู้ความจริงอันสูงสุด ในช่วงยามแรกของค่ำคืนนั้นเอง เมื่อจิตเข้าสู่สมาธิขั้นสูงสุด พระองค์ได้ทรงบรรลุวิชาแรก หรือความรู้แจ้งแรก ซึ่งเรียกว่า ปุพเพนิวาสานุสติญาณ ปุพเพนิวาสานุสติญาณคือความรู้ที่ทำให้พระองค์สามารถระลึกชาติของตนเองได้เป็นอนันต์นับไม่ถ้วน และเห็นการเวียนว่ายตายเกิดของสรรพสัตว์ทั้งหลาย สิ่งนี้ไม่ใช่เพียงแค่การเห็นภาพในอดีต แต่เป็นการเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าชีวิตไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ชีวิตคือกระบวนการที่เชื่อมโยงกันอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ด้วยเหตุปัจจัยของกรรม ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของการเข้าใจสรรพสิ่ง ในช่วงยามที่สองของค่ำคืนนั้นเอง เมื่อจิตเข้าสู่สมาธิขั้นสูงสุด พระองค์ได้ทรงบรรลุวิชาที่สอง คือ จุตูปปาตญาณ หรือทิพยจักษุญาณ เป็นความรู้ที่ทำให้เห็นการเกิด การตาย และการเวียนว่ายตายเกิดของสัตว์ทั้งหลาย ตามผลแห่งกรรมที่แต่ละตนได้กระทำไว้ พระองค์ทรงเห็นสัตว์ที่ทำกรรมดีไปสู่สุคติ สัตว์ที่ทำกรรมชั่วไปสู่ทุคติ ความรู้นี้ทำให้พระองค์เข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงกฎแห่งกรรม และความไม่เที่ยงแท้ของทุกสรรพสิ่ง
ในยามสุดท้ายของค่ำคืนนั้นเอง เมื่อใกล้รุ่งสาง พระมหาบุรุษได้ทรงบรรลุวิชาที่สามซึ่งเป็นจุดสูงสุดแห่งการตรัสรู้ คือ อาสวัคยญาณ เป็นความรู้ที่ทำให้อาสวะ หรือกิเลสที่หมักหมมอยู่ในจิตสิ้นไป ความรู้นี้เกิดขึ้นเมื่อพระองค์พิจารณาอริยสัจสี่หรือความจริงอันประเสริฐสี่ประการ ได้แก่ อริยสัจเรื่องทุกข์ เหตุแห่งทุกข์ ความดับทุกข์ และหนทางแห่งการดับทุกข์ พระองค์ได้เห็นแจ้งอย่างถ่องแท้ว่าทุกสรรพสิ่งล้วนเป็นทุกข์ เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป การยึดมั่นถือมั่นในสิ่งเหล่านี้คือเหตุแห่งทุกข์ และการดับทุกข์ทำได้ด้วยการเจริญตามหนทางที่ถูกต้อง ในขณะที่พระอาทิตย์กำลังจะขึ้น โลกที่เคยเต็มไปด้วยความมืดมิด ก็ได้ถูกแทนที่ด้วยแสงสว่างแห่งปัญญา พระมหาบุรุษได้ทรงสัมมาสัมโพธิญาณอย่างสมบูรณ์ และได้ทรงกลายเป็นพระพุทธเจ้า ผู้ตื่นรู้จากทุกสิ่งอย่างแท้จริง การตรัสรู้ไม่ใช่แค่การได้รับความรู้ใหม่ แต่คือการปลดปล่อยจิตใจจากพันธนาการแห่งอวิชชาและความทุกข์ทั้งปวง การเดินทางที่ยาวนานกว่า หก ปีก็ได้สิ้นสุดลงแล้ว และการเริ่มต้นของการเผยแพร่ศาสนาอันยิ่งใหญ่ ก็ได้เริ่มต้นขึ้น ณ จุดนี้
ช่วงที่ สี่ การตรัสรู้ จุดสิ้นสุดของทุกข์ ในที่สุด แสงแรกของอรุณรุ่งก็ได้ฉายฉานขึ้นเหนือขอบฟ้า เป็นสัญลักษณ์ถึงการสิ้นสุดของราตรีแห่งอวิชชา และการเริ่มต้นของรุ่งอรุณแห่งปัญญา พระมหาบุรุษผู้ประทับนั่งใต้ต้นมหาโพธิ์ก็ได้บรรลุสัมมาสัมโพธิญาณอย่างสมบูรณ์แล้ว พระองค์ไม่ได้เป็นเพียงสิทธัตถะอีกต่อไป แต่ได้กลายเป็นพระพุทธเจ้าผู้ตื่นรู้จากทุกสิ่ง การตรัสรู้ไม่ได้เป็นการค้นพบความจริงทางวิทยาศาสตร์ หรือการได้รับอำนาจวิเศษเหนือธรรมชาติ หากแต่เป็นการเข้าใจความจริงสูงสุดของชีวิตอย่างถ่องแท้ เป็นการเห็นแจ้งว่าทุกสรรพสิ่ง ล้วนอยู่ภายใต้กฎแห่งไตรลักษณ์ คือ อนิจจัง ความไม่เที่ยง ทุกขัง ความเป็นทุกข์ และอนัตตา ความไม่ใช่ตัวตน พระองค์เห็นว่าการยึดมั่นถือมั่นในสิ่งเหล่านี้ต่างหาก คือต้นตอของความทุกข์ทั้งปวง คำว่าพุทธะจึงไม่ใช่แค่ชื่อเรียก แต่เป็นภาวะที่บริสุทธิ์และหลุดพ้น เป็นภาวะของจิตที่ตื่นขึ้นจากความหลับไหลแห่งกิเลส ตื่นขึ้นจากความเข้าใจผิดที่ว่าเราและสิ่งต่างๆรอบตัว เป็นของเที่ยงแท้ เป็นตัวตนที่แท้จริง พระพุทธเจ้าจึงเป็นผู้ที่มองเห็นความเป็นไปของโลกตามจริง ไม่ได้ถูกบิดเบือน ด้วยความอยาก ความโกรธ หรือความหลงใดๆอีกต่อไป พระองค์ไม่ได้เพียงแค่รู้ แต่ได้เป็นหนึ่งเดียวกับความจริงนั้นอย่างสมบูรณ์ การตรัสรู้ในครั้งนี้จึงเป็นเหมือนการเปิดประตูสู่หนทาง แห่งการหลุดพ้นให้กับมวลมนุษยชาติ ไม่ใช่หนทางที่สงวนไว้สำหรับพระองค์เพียงผู้เดียว แต่เป็นเส้นทางที่ทุกคนสามารถเดินตามได้ พระพุทธองค์มิได้ประสงค์ให้เราเชื่อในทุกสิ่งที่พระองค์ตรัสโดยไม่มีการพิจารณา แต่ทรงชี้ให้เห็นว่า หนทางแห่งการดับทุกข์นั้น มีอยู่จริง และเป็นไปได้สำหรับทุกคน หากเราเพียงแค่เพียรพยายามทำความเข้าใจและปฏิบัติด้วยตนเอง ดังนั้น การศึกษาเรื่องราวการตรัสรู้ จึงไม่ใช่แค่การเรียนรู้ประวัติศาสตร์ แต่เป็นการทำความเข้าใจตัวเราเอง การเอาชนะมารในใจ การฝึกฝนสมาธิเพื่อทำความเข้าใจชีวิต และในที่สุดก็เพื่อค้นพบความสงบและอิสรภาพในจิตใจของเราเอง ดังเช่นที่พระพุทธองค์ได้ทรงทำในค่ำคืนอันเป็นนิรันดร์ใต้ต้นมหาโพธิ์นั่นเอง ด้วยความเคารพในธรรม สวัสดีครับ